ฮอตเกินต้าน สองหนุ่มไทยติดท็อป สิบ ผู้ชายหน้าหล่อที่สุดในโลก สองพันยี่สิบสอง ต้องบอกเลยว่าเป็นนักแสดงที่มาแรงที่สุดฝั่งผู้ชายของวงการบันเทิงบ้านเราเลยก็ว่าได้สำหรับวชิรวิชญ์ ชีวอารี และวินเมธาวินโอภาสเอี่ยมขจร โดยทั้งคู่นั้นโด่งดังและเป็นที่รู้จักมาจากซีรีส์วายเรื่องเพราะเราคู่กัน Together the Series ทั้งคู่นั้นเป็นนักแสดงในสังกัดของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ที่ตอนนี้นั้นบอกเลยว่าดังระดับโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะมีแบรนด์ต่างๆ ดึงตัวอยากร่วมงานด้วยมากที่สุดล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมา ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า one hundred The Best Face ได้ทำการจัดอันดับ Top Face of the Year สองพันยี่สิบสอง ซึ่งแน่นอนว่าในครั้งนี้มีสองหนุ่มไทยอย่างไบรท์และวินติดอันดับด้วย โดยวินติดอันดับที่ แปด และไบรท์ติดอันดับที่ เก้า นั่นเองค่ะ